ทำไมนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบ3นิ้วจึงไม่แนะนำให้หยกทำแบบเดียวกับหลานสาวของคุณธนาธรทั้งที่ในตอนที่โดนดำเนินคดีตามกฎหมายมาตรา 112 ทั้งสองคนอายุพอๆกันความชั่วร้ายความเลวทรามบัดซบของอ้ายและอีที่ผลักดันน้องหยกขึ้นไปเพื่อเป็นแพะบูชายัญแล้วสร้างภาพให้เห็นว่าศาลรังแกเด็ก วันนี้ผมมีเรื่องเปรียบเทียบกันให้ระหว่างเด็กสองคน คนหนึ่งคือเป็นหลานของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อีกคนคือน้องหยก เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี้ยศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือที่เรียกว่าสชอ.ได้เปิดเผยความคืบหน้ากรณีความผิดมาตรา 112 ของนางสาวออายุ 19 ปี ซึ่งเป็นลูกหลานตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจลำดับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเมื่อ 2 ปีก่อนอย่างนี้ครับ 13 กุมภาพันธ์ 2 ปีที่แล้ว 2564 มีม็อบ 3 นิ้วกลุ่มราษฎรปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณหน้าศาลฎีกาม็อบ 3 นิ้วนี้ใช้ความรุนแรงขว้างปาสิ่งของทั้งระเบิดปิงปองก้อนหินขวดน้ำวัตถุอื่นๆตำรวจบ้าได้รับบาดเจ็บ 20 คนพลเรือนประมาณ 5 คน 14 กุมภาพันธ์วันต่อมานางสาวอซึ่งเป็นหลานคุณธนาธรนั้นบรรยายข้อความในคลิปที่โพสต์ลงบน Twitter ส่วนตัวเนื้อหาโจมตีในหลวงรัชกาลที่ 10 อย่างรุนแรงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 สชอ.นำหลักฐานมอบให้ปอท.พร้อมแจ้งความดำเนินคดีนางสาวอในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา 112 23 กุมภาพันธ์ตำรวจปอท.เรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งนางสาวอมารดาพร้อมทนายด่างนายกฤษดางนุชจรัสทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เดินทางพบตำรวจตามหมายเรียกหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักปีหนึ่งอัยการสั่งฟ้องนางสาวอในข้อหาความผิดมาตรา 112 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี้ยศาลนัดไต่สวนพยานโจทก์ซึ่งวันดังกล่าวศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์ได้โพสต์ข้อความระบุอย่างนี้ว่านางสาวอเนี่ยรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเนื่องจากเป็นเยาวชนผู้พิพากษามีความเมตตาจึงให้ไปทำแผนบำบัดฟื้นฟูร่วมกับสหวิชาชีพผู้พิพากษาสมทบนักจิตวิทยามาส่งศาลพิจารณาอนุมัติเพื่อนำเป็นการปฏิบัติปรับปรุงตัวถ้าเป็นเยาวชนและไม่เคยกระทำความผิดต้องโทษมาก่อนศาลจะให้โอกาสก็คือว่าไม่ติดคุกอะแต่ต้องมีการทำโน่นทำนี่ให้สังคมทีนี้พอเราไปสืบค้นที่มาที่ไปนางสาวอเธอมีความเคลื่อนไหวคล้ายๆธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ต่างก็กล่าวพาดพิงหมิ่นเหม่ถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เอาตัวไปเกี่ยวข้องกับแกนนำที่เป็นไอคอนในการประท้วงที่ฮ่องกงอย่างโจชัววองซึ่งตอนหลังนี้โจชัววองกลายเป็นนักโทษถูกจำคุกในหลายต่อหลายคดีผมจะเปรียบเทียบให้ดูวันที่ 5 ตุลาคม 2562 ธนาธรถ่ายภาพกับโจชัว หว่อง แล้วได้รับเชิญไปพูดที่งาน Open Future Festival ฮ่องกงในหัวข้อ Inside the Minds of Asia Next Gen Politicians ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2563 เว็บไซต์ BBC ภาคภาษาจีนได้จัดให้นายโจชัว หว่องแกนนำการประท้วงฮ่องกงต่อสายให้พูดคุยกับนางสาวอซึ่งตอนนั้นเป็นหนึ่งในเยาวชนที่เข้าร่วมการเคลื่อนไหวกลุ่มเยาวชนปลดแอกซึ่งเยาวชนฮ่องกงและไทยร่วมมือกันในนามพันธมิตรชานมท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าตอนนั้นการชุมนุมที่ประเทศไทยมีการประกาศว่าเรารักฮ่องกงและคืนเอกราชให้ฮ่องกงพร้อมทั้งชูธงกลุ่มผู้ประท้วงฮ่องกงธงกลุ่มผู้แยกดินแดนไต้หวันและทิเบตจากกรณีของนางสาวอหลานสาวของคุณธนาธรเมื่อหันมาดูน้องหยกที่โดนคดีมาตรา 112 เหมือนกันจากการที่ไปพ่นสีสเปรย์ข้อความจาบจ้วงสถาบันเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2565 จากนั้นมาโดนจับกุมตัวในวันที่ 28 มีนาคม 2566 ผมจำได้ไหมว่าวันนั้นน้องหยกนั่งหันหลังต่อหน้าบัลลังก์ศาลเพื่อแสดงสัญลักษณ์ปฏิเสธอำนาจศาลปฏิเสธกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งไม่ขอยื่นประกันตัวทั้งที่ตอนแรกนั้นแม่ของหยกด้วยความเป็นห่วงลูกก็รีบมาทำการประกันตัวต่อศาลปรากฏว่าผักบุ้งเนติพรและกลุ่มทะลุวังคัดค้านว่าไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของหยกสุดท้ายเลยต้องเข้าไปอยู่ที่บ้านปราณีทั้งที่ในตอนที่โดนดำเนินคดีตามกฎหมายมาตรา 112 ทั้งสองคนอายุพอๆกันแต่ทำไมตอนนั้นศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทำไมนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบ3นิ้วจึงไม่แนะนำให้หยกทำแบบเดียวกับหลานสาวของคุณธนาธรผู้นี้บ้างนั่นคือการรับสารภาพนี่หรือความเท่าเทียมกันที่เด็ก3นิ้วเรียกร้องตรึกตรองมันเป็นความเป็นธรรมที่เท่าเทียมกันไหมนางสาวอหลานสาวแกนนำของคณะก้าวหน้าซึ่งเป็นเยาวชนในขณะนั้นโพสต์ข้อความหมิ่นเบื้องสูงถูกฟ้องคดีอาญามาตรา 112 หลังถูกฟ้องแล้วทำตัวเงียบเก็บตัวไม่ทำผิดซ้ำซากไม่มีการสร้างเรื่องสร้างราวเพื่อกระทำความผิดต่อเนื่องพอเรื่องขึ้นสู่ศาลวันนัดสืบพยานรับสารภาพทุกข้อหาศาลเมตตาให้บำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์แทนการลงโทษอาญาเรื่องราวก็จบลงได้สวยๆกลับไปเรียนหนังสืออยู่กับบ้านกับพ่อแม่ส่วนลูกหลานคนอื่นที่เป็นเยาวชนแกนนำคณะก้าวหน้ากลับผลักให้ไปยืนอยู่แนวหน้าปีนรั้วโรงเรียนยกย่องให้เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านอำนาจรัฐสร้างสตอรี่ต่อเนื่องให้ทำผิดต่อไปซ้ำซากสร้างให้เกิดกระแสเยาวชนถูกกฎหมายมาตรา 112 รังแกทั้งที่เรื่องราวความผิดมาตรา 112 มันจบง่ายๆเหมือนอย่างที่นางสาวอได้สารภาพและศาลพร้อมให้ความเมตตาอยู่แล้วที่มันไม่จบเพราะไอ้พวกอีแอบที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่ต้องการให้ปิดคดีแต่ต้องการให้หาประโยชน์จากเยาวชนที่ไม่ใช่ลูกหลานของตัวเองท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับความชั่วร้ายความเลวทรามบัดซบของอ้ายและอีที่ผลักดันน้องหยกขึ้นไปเพื่อเป็นแพะบูชายัญแล้วสร้างภาพให้เห็นว่าศาลรังแกเด็กตรงกันข้ามกับหลานของธนาธรที่รับสารภาพแล้วศาลมีเมตตาให้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อยู่เงียบๆกลับไปเรียนหนังสืออยู่กับพ่อแม่ท่านผู้ชมเห็นหรือยังความแตกต่างของคนสองคน